ไม่ทำอะไรไง
โอ้ยแม่งโคตรแหลกเลย
เมื่อกี้มีคนขอพูดไปแบบแบบเดี๋ยวแบบไม่ถึงที่หวายผมไปลืมทายเลย
เฮ้ยนายดูสิตรงนั้นมีอะไรกันอ่ะ
เลยอะเมื่อกี้
พี่คุณลูก้า
เฮ้ยพี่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 
ว่าไง
ขับมอเตอร์ไซค์มาเร็ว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 
เออเออเออกำลังไปกำลังไป
ข้างบ้านเลย
เราจะไปขับ
โอ้โหอย่าเข้าข้างหลังดิข้างหน้าดิ
อืมเรามาถามสถานที่เที่ยวของพี่ชายคนนี้ไหมอ่ะ
มันกระตุกว่าพี่เป้ขับกระตุกว่าผม
มีอะไร
รู้สึกว่ามันกระตุกอะ
คุณน่ะ
เฮียพี่ยังกระตุกเลยเนี่ยกระตุกมากเลยเนี่ย
เราจะรู้จักสถานที่เที่ยวแถวนี้บ้างไหมอะครับ
เอาวาลิลายูนิคอร์นเยลโล่แจ็ค แล้วก็บาร์คูแลนน่ะน่าจะเป็นที่นิยมสุด
อืมแล้วส่วนตัวพี่ชอบไปเที่ยวที่ไหนอะครับ
ฉันชอบไป คูแลนน่ะ มันมีเหล้า
ไปดิไปดิ
ร้านอย่างนั้นเหรอครับตอนนี้เขาเปิดป่ะ
ไปดิไปดิ
เอ้ยนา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 ยเข้ามากินข้าวบ้านฉันก่อน
เอ้า
ได้เหรอครับพี่ชาย
เอาเหรอ ทำไมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมชวนเพื่อนผมไปด้วยได้ไหมอะ
จอดจอด
ไปไหนไปไหน
กินข้าวกับคุณไง
อ๋อได้สิเข้ามากินข้าวในบ้านก่อนมาผมได้ชวนเขามากินข้าวเขาเป็นนักท่องเที่ยว
มีอะไร ไปไกล
โอ้ย
ไปไกล
พี่โอเค
เดี๋ยวไปนะนี่เนื้อที่ของแก
เอาเอาแล้วใครคุบอ่ะ
พี่พี่เขาเป็นลมหรือเปล่าอะ
อ๋อโอเค เอาเป็นลมเหรอโอเคอันนี้ว่าเป็นลม
แกมาทำไมเนี่ย
ผมมาถาม
แกมาทำไม
ที่เที่ยวนะครับ
มีแต่ส้นตีนที่เนี่ยเอาหรือเปล่าถอยเข้าไป
หมายหมายถึงว่าเป็นอาหารเหรอครับ
ผมไม่เอา
อ๋อขอโทษครับพี่
ไปได้แล้วไอ้เวรที่นี่ถิ่นแบบพิการด้วย ไปซะถ้าอยากเจ็บตัว
อ่ะขอโทษด้วยนะครับพี่
ไปฉันบอกให้ไปไง
ไป
ฉันบอกให้แกไป